ปู่สวงขึ้นรถใครแล้วคือลงยากครับ
อืม
ทั้งขี้ทั้งเยี่ยว นี่ยังไม่ได้พูดถึงตำนานนั่ง
อืม
BMW 318i อีกนะ
อ่า
ของเสียสุระอยู่สุราษฎร์ธานี
อ่ะอันนี้ตำนานรถของคุณหมอใช่ไหมคะแล้วตำนานที่สองที่บอกว่ารถนักเลงเป็นยังไงคะ
รถนักเลงนี่คง ถ้าพูดไปเรื่องนี้น่าจะเล่าในช็อตต่อไป
อ๋อเหรอ
ครับ
เอ้าอันนี้ช็อตนี้แค่นี้แหละ
แค่รถคุณหมอก่อน
โอ้ยมันน้อยมากเลยเอาเติมให้หน่อย
เดี๋ยวผู้ฟังจะสับสนเพราะรถแต่ละคันมันมีความหมายต่อชีวิตประจำวันแต่ละงวด
อ่ะโอเค อันนี้ก็เล่าในส่วนของตำนานของรถคุณหมอรถตาชีพนะคะแต่ว่ามันมีนัยยะสำคัญที่เราวิเคราะห์กันเนาะ
ครับ ครับ ครับ
ว่าหลังจากที่ท่านนั่ง บั้นปลายสุดท้ายท่านละสังขาร
ก็ไปหาหมอ
ก็ไปหาหมอ
นี่เนี่ยความผูกพัน
คือแปลว่าท่านผูกพัน
กับหมอ
ท่านกับหมอแล้วท่านรู้สึกอบอุ่นไหม
อบอุ่นนี่
อบอุ่นว่าสุดท้ายก็อยู่ในรถ แล้วก็ไปหาหมอตายที่
โรงพยาบาล
โรงพยาบาลนะคะ
เพราะฉะนั้นหลวงปู่ผูกพันกับหมอ
ท่านเสีย อืม
มาก่อนตายแล้ว
อืม
แม้กระทั่ง
สุดท้ายก็ให้ไปอยู่ในมือหมอ
มือหมอนี่ตาสวง
เออนะอันนี้ก็หนึ่งตำนานนะคะของเรื่องราวของหลวงปู่เรื่องลานหลวงตาส้วง
ครับ แต่รถของหลวงปู่นั่งมันมีไฮไลท์หลายคันหลายตอน
รถหลวงปู่นะคะที่นั่ง อ่า
รถทัวร์ก็นั่ง
ค่ะ
BMW 318i ยุคแรกก็นั่ง
อ่ะงั้น
แต่เคล็ดลับการนั่งหลวงปู่ถ้านั่งแบบให้ด้วยเต็มร้อยคือต้องมีขี้กับเยี่ยวในรถ
ของคุณหมอได้
เต็มเลยครับ ของตาชัยก็เต็มเหมือนกัน
แล้ว
รถทัวร์ก็เต็มข้างหน้าแหละ รถ BM 3 วัน
ใคร
3 คืนไม่ลงเลย
แล้วใครล้างอ่ะ
เจ้าของเขายกทูลหัวเลยอยากให้ถ่ายลงรถเขา
อืม
นี่ความศรัทธา
อืม
เหมือน BMW นี่ของเสียสุระนี่
อันถามหน่อยก็บางคนถ้าฟังเรื่องคำว่าถ่ายอุจจาระกับเยี่ยวเนาะเขาก็จะมองว่าเออมันจะเหม็นไหมหรืออะไรยังไง
ครับ ครับ แต่ในยุคนั้นคนที่มาหาหลวงปู่และให้หลวงปู่นั่งรถ ถ้าพูดไปเสียเอคือศรัทธาเกินร้อย
อืม
แม้กระทั่งหลวงปู่จะทำอะไรก็ยอมหมด
เขียนอะไรได้หมดในรถ
ยอมหมด นี่
อืม
และคนที่ไม่ศรัทธาเกินร้อยเป็นที่มาของเอารถแล้วจอดหลบไว้
โอ้
นี่เรื่องมัน
เออ เออเนาะอันนี้ก็คือสื่อการสอนนะคะ
เขาเอาตำนานจอดรถ
เพราะ จะบอกว่าพ่อครูสาโรจน์ก็คือเป็นครูนะคะงั้นให้เราจำไว้เลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างก่อนที่เราจะคุยประวัติเรื่องราวอะไรสิ่งที่เราจำเป็นสิ่งแรกก็คือสื่อนะคะ
สื่อ
สื่อที่จะนำไปสู่การสอนการพูดเรื่องนั้นนะคะสื่อเป็นเรื่องสำคัญนะคะค่ะงั้นประวัติเรื่องราวหลวงปู่เรื่องที่จอดรถ
เพราะฉะนั้นที่จอดรถอย่าเพิ่งตกใจ
ที่จอดรถอย่าเพิ่งตกใจนะคะมันจะมีตอนต่อไปนะคะเดี๋ยวเจอกันข้างหน้าค่ะ
ตอนต่อไป เจ เอชอบพูดอย่างนั้น